ส่วนข้า คือ Coin New Moon
Moon ไปด้วยกันกับช่อง Coin New Moon นะครับ วันนี้เรามาติดตามชมในเนื้อหาของ Luna หรือ Terra Classic ด้วยกันนะครับ ก่อนอื่นนะครับผมก็จะขอโปรโมทกระดาน Bitget นะ ท่านใดสนใจในการฝากเหรียญ Luna Classic ดอกเบี้ย 5-8% ระยะเวลาการฝากคือ 30 วันนะครับ แล้วก็มีเรื่องของกระดาน Biture ด้วยนะครับสำหรับ โปรของ XRP สำหรับ User ใหม่นะครับ 3 วันดอกคือ 50% นะครับ คิดเป็นรายปีนะ ดังนั้น สามารถสมัครนะครับ เป็นรหัสเชิญเนี่ย ใต้คลิปนี้ได้ของกระดาน Biture ผมก็จะทิ้งลิงก์เอาไว้ใต้คลิปนี้นะครับ โอเค เราพูดถึงเรื่องของ Luna Classic ด้วยกันนะครับ ตอนนี้ข่าวของ Luna Classic มีรายงานว่า Binance เนี่ย ทำการช่วยเหลือ Terra Classic นะครับ แล้วก็มีแผนที่จะฟื้นฟูเรื่องของ USTC ด้วยนะครับ ฉะนั้น Binance เนี่ยเราก็พอรู้อยู่แล้วว่า background ของเขาเนี่ยคือการเผา Luna Classic นะครับ แล้วก็ มันมีโพสต์นะครับ โดยผู้ร่วมชุมชนการแลกเปลี่ยนของคริปโตได้จุดประกายความฮือฮาของชุมชน ระบุการแลกเปลี่ยนนะครับ ยังช่วยเหลือแผนการฟื้นฟูของ USTC ด้วย อันนี้แน่นอนนะครับ คือ ตอนนี้ไม่มี TFL แล้วนะครับ ในฝั่งของอเมริกา นะครับ เราก็ TFL ไปแล้วนะครับ ก็ การ repeg เนี่ย ผมว่าไม่น่าจะมีปัญหาแล้ว เพราะว่าทาง TFL เนี่ยยอมจ่ายเงินให้กับทางคุณแกรี่เกนเซอร์หรือ SEC แล้วนะครับ ฉะนั้นการขังราคาการกักราคาหรือการที่ทำให้ราคาของ Luna Classic เนี่ย ไม่ยอมไปต่อเนี่ย ผมว่ายากนะครับ ยากแล้วคือชัดเจนนะครับ ดังนั้นณเวลานี้ผมต้องบอกอย่างเดียวว่าราคาถูกให้รีบช้อนหรือตักตวงมากที่สุดนะครับ แล้วถ้าเกิดราคาถูกมากๆเนี่ย อย่าง USTC กับ Luna Classic เนี่ย ให้ซื้อไว้เลยนะครับ เป็นอันดับต้นๆนะครับ ซึ่งตอนนี้มันมีข่าวไอเหรียญน่ะที่มันเกี่ยวกับเรื่องของคดีความเนี่ย ผมตอนนี้ Solana Season มันไปแล้วเนาะมันจะมี FTT นะครับของ FTX แล้วก็ตัวของ LUC กับ USDC เนี่ยนะครับ ก็จะเป็น เหรียญถัดไป ที่ต้องรีบเก็บนะครับ เพราะว่ามันจะมีความเกี่ยวข้องกันด้วยกับ FTT นะครับ ดังนั้นเหรียญที่เกี่ยวกับคดีความอะไรที่มันยอมจ่ายศาลแล้วอ่ะ อย่าเออระเหยนะครับ มันไม่ได้เหมือนกับตอนปี 2 ปีที่แล้วที่ พยายามหนีความผิดอะไรอย่างเงี้ยนะครับเราก็ไม่ได้ขึ้นส่งขึ้นศาลกันนะครับแล้วก็ค่าปรับอะไรอย่างเงี้ยการพ้นคดีอะไรมันยังไม่ค่อยชัดเจนตอนนี้คือชัดเจนแล้วคือเขายอมจ่ายนะครับอะไรที่ยอมจ่ายราคาไปได้หมดดูอย่างโซโลนานะครับถึงแม้ว่าเหรียญเนี่ย ราคามันไปได้ก็จริงนะแต่คุณภาพเรามาว่ากัน ทีหลังนะครับแต่ราคามันไปแน่นอน ผมบอกประมาณนั้นถึงแม้ว่าจะมีหลายคนบอกเหรียญมันตายแล้วเหรียญมันไร้คุณภาพ ผมบอกตรงนี้นะครับว่าอะไรยอมจ่ายคือจบ นะครับต่อมานะครับเป็นการอัปเดตของพวก Oracle เป็นกลุ่ม Oracle โดยการอัปเดตคาดว่าจะมีผลวันที่ 26 กรกฎาคมที่มีความสูงของบล็อก 19060800 นะครับแล้วก็จะมีการ พวกการ stake นะครับของระบบนิเวศ DeFi นะครับที่ผู้พัฒนาของ Terra Luna Classic เนี่ยได้ประกาศการอัปเดตที่รอคอยมานาน ซึ่งจะเป็นการเพิ่มรางวัลการ stake นะครับในระบบนิเวศอย่างมหาศาลนะครับตามที่รายงานใน Crypto News Flash นะครับรายงานว่าเมื่อเดือนที่แล้ว Luna Classic นะครับหรือผู้พัฒนา Luna Classic ชั้นนำเนี่ยรายหนึ่งได้เสนอปรับเปลี่ยนการกระจายภาษีนะครับของเครือข่ายข้อเสนอของเขาเนี่ยจัดสรรภาษี 10% ให้กับ Oracle Pool ด้วยนะครับในระบบนิเวศของ Terra Luna Classic โดยโมดูลของ Oracle เนี่ยจะตกแต่ง เครือข่ายด้วยฟีดราคาอัตราแลกเปลี่ยนที่ทันสมัยในโลกแห่ง Real Access นะครับและเป็นรากฐานของ DeFi ในเครือข่ายนะครับตามที่ในนักพัฒนาได้หลักได้เปิดเผยเมื่อวันพุธนะครับก็ Oracle ได้เสร็จสิ้น และ Testnet ก็คงยังดำเนินอยู่นะครับอันนี้เขาก็จะเรียกว่า Oracle Split Logic นะครับหรือเสร็จสิ้นแล้ว Testnet ก็คงดำเนินอยู่นะครับอันนี้ก็มาจาก Factdo นะครับใน X นะครับวันที่ 10 กรกฎาคมนะครับก็ข้อเสนอคือ 1098 นะครับและ12114 นะครับก็ ส่วนหนึ่งมาจาก Release V 3.1.0 นะครับก็จะเป็นรางวัลพูให้กับชุมชนของ Oracle นะครับก็คือเหมือนกับเพิ่มภาษีการเผาเป็น 0.5 แหละนะครับแล้วก็เพิ่มส่วนแบ่งให้มาทาง Oracle ด้วยนะครับเพื่อจะสามารถปรับปรุงพวก ตัวของบล็อกเชนได้เพิ่มนะครับคือมีการหักค่าเผาเพิ่มนะครับเพราะว่ามันก็ต้องให้ Validator แหละนะครับในการ ที่จะพัฒนาตัวและเครือข่ายของ Terra Classic ต่อไปนั่นเองนะครับ ต่อมานะครับเป็นข่าวของคุณจัสตินซันนะครับก่อนอื่นเนี่ยผมขอโปรโมทสำหรับเหรียญต้นน้ำนะครับชื่อ DMTC หรือ Diamond the Cat ตัวนี้นะครับเป็นเหรียญ ต้นน้ำนะครับ เครือข่ายอยู่ในโซโลนา นะครับ อุปทานประมาณพันล้านนะ ก็ท่านใดสนใจก็สามารถเข้าไปเล่นได้นะครับ ซื้อได้ Bird Eye กับ Raydium นะครับ ก็พอประมาณนะในการซื้อนะครับ ก็เล่นตามคุณภาพของเหรียญละกันนะครับ เหรียญมันมีคุณภาพระดับหนึ่งอยู่แล้ว เราก็ ถ้าเกิดเจาะไปจริงๆ เราก็พอเข้าใจนะครับ เพื่อ บางคนเสี่ยงไม่ได้นะครับ ไม่ชอบเสี่ยงก็ ใช้เงินน้อยๆละกันนะครับ แต่ใครชอบเสี่ยง ก็เอาเท่าที่ทำได้นะครับ ผมก็แนะนำประมาณนี้นะ แล้วผมก็จะทิ้งลิงก์เอาไว้ใต้คลิปนี้ และสำหรับคนที่ซื้อไม่เป็นนะครับ ใน Bird Eye กับ Raydium ก็เข้ามาถามในกระดาน OKX หรือกลุ่มของ DMTC ได้นะครับ อันนี้นะครับเป็นการเปิดเผยจากคียงจูผู้ก่อตั้งของ CryptoQuant นะครับ เขาก็ยังสงสัยนะเรื่องของคุณจัสตินซันเนี่ยนะครับ ก็ตั้งสถานะ เป็นวาฬตัวใหญ่ของ Bitcoin นะครับ เพราะว่า Bitcoin มันเป็น decentralized เนาะ เขาก็ไม่น่าเชื่อว่าคุณจัสตินซันเนี่ยจะมีอิทธิพลขนาดนั้นนะครับ โพสต์ว่า ถ้าเยอรมันเนี่ยขายเท่าไหร่นะครับเดี๋ยวเขาจะซื้อ นะครับ ก็ทำให้ราคาบิตคอยน์ตกลงไปอีกสักนิดหน่อยนะครับ ตอนนั้นประมาณ 56,000 57,000 มั้งเราก็หยุดมาหยุด 53,000 ได้นะครับ ผมว่าส่วนหนึ่งเนี่ยเป็นของคุณจัสตินซันแหละนะครับ เพราะว่าแกเป็นวาฬใหญ่ของ Ethereum ด้วยนะครับ น่าสนใจมากๆนะ เพราะว่าตอน Ethereum เนี่ยแกในครั้งแรกของปีนะครับ ในแกการปั่นแกก็สามารถที่จะปั่น Ethereum ขึ้นไปถึง 4,000 ต้นๆได้นะครับ ตรงนี้โหน่าสนใจมากว่า จัสตินซันเนี่ย เป็นวาฬตัวหนึ่งนะครับ เลยทำให้ทาง CryptoQuant เขาตั้งสถานะว่าตกลงมันจริงหรือเปล่านะครับ ว่าเขาเนี่ยเป็นวาฬตัวใหญ่นะ อ่ะนะครับ ต่อมานะ ก็เป็นข่าวของแกเหมือนกันนะครับ ก็โพสต์วันที่ 12 กรกฎาคมปี 2024 อันนี้มาจากจัสตินซันเลยนะครับ ก็ใช้ชื่อใน X ว่า @justinsun Tron นะครับ เคยเป็น CEO ของ Tron ฉะนั้นตอนนี้นะครับ เนื่องจากว่าราคาบิตคอยน์มันอยู่ที่ 53,000 ไง ตอนที่แกมีข่าวนะครับ ว่าแกจะซื้อ บิตคอยน์วันละ1ดอลลาร์นะครับ คล้ายๆกับตอนที่บิตคอยน์ลงถึง 16,000 ดอลลาร์นะครับ หรือ 15,000 ดอลลาร์ แล้วก็จัสตินซันก็มีข่าวว่าเดี๋ยวเขาจะซื้อบิตคอยน์ รายวันเลยนะครับ วันละ 1 BTC ให้ได้นะครับ ผลปรากฏว่าวันนี้นะครับ เขาบอกว่า บิตคอยน์เนี่ยเขาเป็น Bitcoiner นะ หรือว่าเป็น Cryptonian นะครับ เป็นคนที่ชอบบิตคอยน์มากๆนะครับ แต่ตอนบิตคอยน์ที่ทะลุ 69,000 ถึง 73,000 เนี่ย เขายังไม่ได้ทำการซื้อ นะครับ เพิ่มนะครับ โพสต์ล่าสุดบน X ของซันนะครับ กล่าวว่าแม้จะไม่นานนะครับ แต่เขายังคงมองโลกในแง่ดีว่าบิตคอยน์เนี่ยจะสามารถพัฒนา ในเรื่องเกี่ยวกับ ความมั่นใจในอนาคตนะครับ แล้วก็โปรเจกต์นะครับ เพราะว่ามันจะมีเรื่องของระบบอีกอันหนึ่งคือ Lightning Network นะครับ แล้ว Bitcoin ก็จะมี ธนาคารคล้ายๆเป็นธนาคารของตัวเองนะครับ คล้ายๆกับ DeFi คล้ายๆกับธุรกิจของ Ethereum นะครับ Bitcoin จะถูกพัฒนาไปได้อีกเยอะเลย นะครับ ซึ่งตรงนี้ ก็ต้องมาดูกันนะครับว่าBitcoin จะพัฒนาไปได้กว้างขนาดไหนนะครับ ต่อมานะครับเป็นข่าวของ Cardano SPO เผย 3 เงื่อนไขนะครับสำหรับ ชาง Hard Fork นะครับที่จะเกิดขึ้นนะครับ ซึ่งแต่ละเงื่อนไขเนี่ยนะครับก็เป็นส่วนสำคัญที่น่าจะเป็นส่วนที่ทำให้ราคาของ ADA หรือ Cardano เนี่ย เติบโตในระยะยาวนะครับ อันนี้ก็ SPO DREP นะครับ DREP เนี่ยโพสต์วันที่ 11 กรกฎาคมปี 2024 อ่ะนะครับแล้วผมจะย่อๆเลยนะ เนื่องจาก Cardano นะครับ เตรียมสำหรับการ Hard Fork สิ่งที่มากับการ Hard Fork เนี่ย อย่างแรกเลยนะ ที่ผมพอแกะได้เนี่ย นั่นก็คือ มันจะมากับเรื่องของการ stake นะครับ ฉะนั้นการ stake เนี่ย เขาจะเรียกว่า Stake Pool นะครับ ของ Cardano ต้องอัปเกรดเป็น node เวอร์ชัน9.1 เวอร์ชันนี้นะครับ เป็นเวอร์ชันที่สำคัญได้รวมเอาคุณลักษณะที่จำเป็นของการ Hard Fork เข้าไปด้วยนะครับ ฉะนั้นการอัปเกรดนี้มีจุดมุ่งหมายเพื่อนำมาซึ่งช่วงของ Voltaire นะครับ ซึ่งจะเปลี่ยน Cardano ไปสู่รูปแบบการดูแลแบบกระจายอำนาจเต็มรูปแบบนะครับ ตอนนี้ node เวอร์ชัน9.1 ก็ยังครองการเปิดตัวอยู่ ฉะนั้นยุค Voltaire เนี่ยมุ่งเน้นนะครับไปที่การกำกับดูแลของชุมชน ซึ่งผู้ถือ ADA ก็สามารถลงคะแนนเสียงตามเงื่อนไขได้ อันนี้เป็นอันที่ 2 คือ เมื่อ ทำเรื่องของการ stake pool แล้วก็เป็น decentralized นะครับ พยายามทำเรื่องของ DAO นะครับ ที่จะสามารถกำหนดนะครับ และสร้างกุญแจทดแทนในสภา ICC นะครับ นั่นก็คือคณะกรรมการทำงานร่วมกัน และการสื่อสารนะครับ 7 แห่ง นะครับ กุญแจใหม่เหล่านี้ก็จะมาแทนกุญแจ Genesis ดั้งเดิมนะครับ ซึ่งแจกจ่ายให้กับหน่วยงาน ผู้ก่อตั้ง Cardano เช่น ISOHK Emurgo นะครับ และมูลนิธิของ Cardano ก็ทำหลายคีย์ไว้ใน Genesis ด้วยนะครับ อันนี้ก็เป็นการกระจายอำนาจคือ เป็นกุญแจการเข้าถึงระบบนะครับ เราก็จะมีเรื่องของ Decentralized นะครับ มีเรื่องของ DAO อันนี้ก็จะเป็นส่วนที่ 2 นะครับ ส่วนที่ 3 นะครับ ก็จะเป็นการอัปเดต เขาเรียกว่า node 9.3 นะครับ ชาวอินซันผู้ก่อตั้งเนี่ย ก็สนใจที่จะพัฒนานะครับ ระบบ SPO นะครับ ทดสอบ และอัปเกรดระบบนะครับของตน ได้แสดงถึงการมองโลกในแง่ดีเกี่ยวกับการอัปเกรดกำลังที่จะเกิดขึ้น เขาเน้นถึงชาง Hard Fork นะครับ ซึ่งระบบการกำกับดูแลบล็อกเชนที่ทันสมัยที่สุดในปัจจุบัน นะครับ ก็จะมี ฟีเจอร์ต่างๆนะครับ เข้ามาครอบคลุมนะครับ ในส่วนที่ 3 ก็จะเป็นเรื่องของฟีเจอร์ นะครับ การลงคะแนนแบบกระจายอำนาจ การถอนเงินในคงคลังนะครับ และการจัดตั้งคณะกรรมการตามรัฐธรรมนูญของ Cardano นะครับ มีจุดมุ่งหมายเพื่อ การเปลี่ยนแปลงของ Cardano นะครับ ให้เป็นระบบของ Decentralized มากขึ้น นะครับ และลดการพึ่งพาของ IOHK จาก คนควบคุมนะครับ หรือผู้ควบคุมแค่ ส่วนเดียวนะครับ เพื่อให้มันเป็น Decentralized มากขึ้น มีการเสนอการปรับปรุง Cardano นะครับ ยกโครงสร้างกำกับดูแลออนไลน์นะครับ หลักๆก็ประมาณนี้ 3 อย่าง Stake และก็ตัวของ DAO นะครับ และก็ตัวของแพลตฟอร์มนะครับ ตัวของ node ตัวของ ในตัวของบล็อกเชนที่จะมีการพัฒนาตัวซอฟต์แวร์ข้างในนะครับ 3 หลักนี่แหละนะครับ เป็นส่วนที่จะพัฒนา ADA หรือ Cardano ต่อไป ต่อมานะครับ เนื่องจากว่า Hamster Kombat เนี่ยนะครับ เขาจะมีการแจก AirDrop ตอนนี้น่าจะมีการแจก AirDrop ไปแล้วรอบหนึ่ง นะครับ และตอนนี้เดี๋ยวรอกระดานต่างๆเนี่ย รอขายเหรียญนี้นะครับ ว่าจะมีเหรียญออกมาเท่าไหร่ ฉะนั้นเขาวางแผนไว้นะครับว่า AirDrop จะมีอีก 2 ปีข้างหน้านะครับ จะมีการปลดล็อกเหรียญออกมานะครับ เป็น Second AirDrop นะครับ ภายใน 2 ปี นะครับ ฉะนั้นการรับประกันความสมบูรณ์ของเกมโดยลบบอทออกด้วยนะครับ อันนี้เป็นการออกอากาศของ Tron นะครับ แล้วก็อีก 2 ปีข้างหน้านะครับ เขาเตรียมตัวที่จะเปิดนะครับ เพราะว่าเขาต้องการที่จะ ให้ตัวของเหรียญเนี่ยไม่ ราคาไม่ตกเกินไปนะครับ มีการควบคุมอุปทานในแต่ละช่วงนะครับ ไม่เอาอุปทาน ของมันเนี่ยออกมาเดียวนะครับ ออกมาแบบว่าครั้งเดียวให้ราคามัน พังก็พังเลยอะไรอย่างนี้นะครับ มันก็มีเหมือนกันนะที่บางเหรียญนะครับ ออกราคามาครั้งเดียวแล้ววานอมไว้ พออมไว้นานๆ มันมีจังหวะที่ตลาดไม่ดีมากๆทิ้งก็คือราคากว่าจะฟื้นอีกทีก็คือตลาดจะทิ้งนะครับ ถ้าเกิดจัดการเหรียญไม่ดีบางทีเนี่ย เหรียญมันก็ไม่โตด้วยนะครับ ก็ ตอนนี้นะครับก็ตัวของ Telegram ก็มีอย่างเหรียญ Notcoin แล้วก็Catizen นะครับแล้วก็มีบริษัทของ Hamster Kombat ด้วย นะครับ แล้วก็เตรียมตัวทำงานบนบล็อกเชนของ Toncoin นะครับ มูลค่ามากกว่า 18,000 ล้านดอลลาร์ คือ 18,000 ล้านดอลลาร์จากข้อมูลของ Coin Market Cap นะครับ ตามคาดการณ์ของ JP Morgan นะครับคริปโตแสดงให้เห็นการฟื้นตัวของตลาดที่แข็งแกร่งในเดือนสิงหาคม ก็ลองมาดูด้วยกันว่าตัวนี้ราคามันจะแข็งแกร่งขนาดไหนนะครับ แล้วมันจะไปยังไง ต่อนะครับด้วย ค่าของ CPI นะครับซึ่งอันนี้เป็นการประกาศผล PPI นะครับ PPI ก็เมื่อคืนนะครับเราก็ CPI เนี่ยประมาณคืนวันพฤหัสประมาณทุ่มครึ่ง นะครับ PPI ก็คืนวันพฤหัสประมาณทุ่มครึ่งนะครับเราก็ เรามาดูกันนะครับว่าเป็นยังไง ฉะนั้นรายเดือนนะครับ PPI รายเดือนประกาศ 0.4 คาดการ 0.2 ก่อนหน้า 0.0 นะครับก็มากกว่าการคาดการณ์นะครับราคาดัชนีหลักผู้ผลิตรายปีประกาศที่ 3.0 นะครับ แล้วก็คาดการณ์ว่าจะประมาณ 2.5 ก่อนหน้า 2.3 นะครับก็แปลว่า รายปีเนี่ยนะครับออกมา 3.0 ก็ค่อนข้างดี นะครับ ดีต่อดอลลาร์นะครับ แล้วก็การประกาศประมาณ 0.2% นะครับ ดัชนีผู้ผลิตรายเดือนนะครับประกาศ 0.2% คาดว่าประมาณ 0.1 ก่อนหน้าประมาณ 0.2 อันนี้เท่าตัวนะรายเดือน นะครับฉะนั้นการประกาศ รายปีเนี่ยนะครับผู้ผลิตดัชนีผู้ผลิตรายปีประกาศ 2.6 นะครับคาดการณ์ว่าจะ 2.3% ก่อนหน้า 2.2% แล้วก็ปฏิกิริยาของ Bitcoin นะครับข้อมูลหลัง PPI ก็ มีการ ทำตัวเป็นแท่งเขียวแล้วก็ปูดแล้วก็ลงอีกรอบนะครับแต่ส่วนตัวผมเชื่อว่าการทดสอบเนี้ยนะครับ คือตั้งใจจะให้ราคา Bitcoin เนี่ยถูกควบคุมไปที่ราคาหนึ่งนะครับซึ่งผมคาดการณ์ว่า Bitcoin เนี่ยจะขึ้นไปถึง 60,400 ดอลลาร์นะครับเราก็จะมีการลงใหญ่อีกรอบหนึ่ง ในสัปดาห์หน้าเดี๋ยวเราต้องมาดูกันนะครับถามว่า Bitcoin จะไปต่อจากนี้ได้ไหมนะครับผมก็ยังมองว่ายังยาก Bitcoin ยังมีแนวโน้มนะในระยะกลางคือเป็นขาลงอยู่นะครับถึงแม้ว่า เดือนนี้อาจ จะดีกว่าเดือนที่แล้วนะครับในหลายๆจังหวะในหลายๆเรื่องเนาะข้อมูลโดยทั่วไปก็ประมาณนี้นะครับสำหรับท่านใด สนใจสำหรับเหรียญต้นน้ำนะครับหลักสูตรเหรียญต้นน้ำผมจะทิ้งลิงก์เอาไว้ใต้คลิปนี้เรียนก่อนรวยก่อนมีทั้งออฟไลน์ออนไลน์แล้วก็วิดีโอคลิปนะครับ ส่วนใหญ่คนจะชอบวิดีโอคลิปนะครับผม ก็ทำเอาไว้นะครับก็สามารถเข้ามาสมัครได้นะครับเรียนก่อนรวยก่อนสำหรับวันนี้เราก็ขอบคุณทุกท่านที่ได้ติดตามชมด้วยกันแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งกดปุ่มติดตามนะครับเราก็มีกลุ่มนะครับนั่นก็คือ Mission News Moon VIP Luna Classic นะครับเราก็ Tron เราก็ Toncoin นะครับ ก็เราก็เหรียญจีนต่างๆนะครับ Mission New Moon VIP เราจะทิ้งลิงก์เอาไว้ใต้คลิปนี้ เราก็ศึกษาข้อมูลก่อนการลงทุน และสำหรับวันนี้ผมหวังว่า Luna หรือ Terra จะ go to the moon ไปด้วยกัน และพอร์ตการลงทุนของท่านจะ moon ไปด้วยกันกับช่อง Coin Moon สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน
Bitget เว็บ 3 เปลี่ยนจาก MegaSwap แต่สามารถเข้าถึงเหรียญต้นน้ำได้ก่อนใคร กระดาน Bitget สามารถสมัครกระดานใต้